อุ้ยพระเจ้าดูดิ อุ้ย อืม อืม one two เป็นยังไงบ้างฮะทุกคนหลังจากที่หยุดปีใหม่ ใช่มีความสุขมาก <laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในที่สุดคลิปที่2ของช่องเราก็มาจนได้คือตอนแรกนี่คือแบบจะไม่มาแล้วใช่แกจะปิดช่องเลิกทำแล้วแหละขี้เกียจ <laughs> แต่แบบสงสารน้องๆไงคือแบบบางคนแบบอยากดูมากอะไรอย่างเงี้ยทักถามมาแบบพี่เวฟครับ part 2ตอนไหนจะมา EP 2พี่จะทำอะไรนู่นนี่นั่นนู่นซึ่งกูก็ไม่ทำนะกูจะทำตามใจตัวเองนี่แหละ <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรเนี่ยผมตามชื่อคลิปเลยกินแซลมอนดองครั้งแรกในชีวิตเคยกินไหมแซลมอนดองเคยกินไหมคือผมไม่เข้าใจนะเว้ยว่าแบบมันมีแซลมอนปลอมไหมไอแซลมอนที่แบบมันอยู่ตามตลาดนัดของถมที่มันจะเอามาใส่ข้าวทำเป็นซูชิอ่ะอันนั้นมันแซลมอนจริงปะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมากินแซลมอนดองเว้ยถามว่าเคยกินแซลมอนไหมเคยกินเมื่อประมาณปี 2017 มั้งเคยกินอยู่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยซึ่งผมเป็นคนที่เกลียดแซลมอนมากมันดีๆอ่ะอร่อยตรงไหนวะ <laughs> ไอแซลมอนธรรมดาเนี่ยธรรมดาเลยไม่ต้องดองก็ได้คือผมเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลยเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาลองกินใหม่เพราะว่ามันมีรุ่นพี่ผมคนนึงเขาบอกว่าเวฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงกินแซลมอนนะมึงไม่อร่อยหรอกแต่ถ้ามึงไปกินแซลมอนดองมันอร่อยมากมันอร่อยกว่าแซลมอนปกติกูก็เชื่อ <laughs> วันนี้เนี่ยผมเราก็เลยจัดมาเลยทุกคนนี่เราจะตั้งชื่อช่วงนี้ว่าอะไรดีช่วงว่างๆหน้าโต๊ะคอมอะไรอย่างนี้เหรอเพราะตอนนี้ทำงานว่างตอนนี้ว่างนี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะทุกคนผมจะเก็บน้ำจิ้มไว้ก่อนเราจะเทน้ำจิ้มลงตรงนี้เลยนะ200 กว่าบาทแต่ก็ได้เท่านี้แหละน้ำจิ้มอ่ะไม่ต้องมาเยอะ <laughs> ให้เป็นแบบตกแต่ง <laughs> มาเรียบร้อยหลังจากที่เราได้นี่แล้วเราจะมาดูกันดีกว่าคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้เจ้าเนี่ยทุกคนกุ้งดองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบกินอยู่แล้วเว้ยคือผมกินประจำนะไอ้กุ้งดองเดี๋ยวให้ดูหน้าตา เดือ แกะไม่ได้ไอ้เหี้ยกินประจำจริงไหมล่ะมึงอ่ะ <laughs> กินประจำแต่มึงแกะไม่เป็นฮัลโหลไอ้เหี้ยคนขายมึงกะให้กูกินมั้ยเนี่ย <laughs> อยากรู้ เดี๋ยวทำไมกล่องมันแน่นจังอ่ะ โอเคทุกคนจบคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม มึงจะบ้าเลยมันเปิดยังไงมันเนี่ยทำไมกล่องมันเหมือนมึงเลือกฝาคนละขนาดแป๊บหนึ่ง พังมากูใช้มีดเลยกูรู้ว่ากูกู้ระเบิดอยู่ เละ หกใส่โต๊ะกูอีก ห้ามจะล็อกอะไรแน่นขนาดนั้นเนี่ยกูอยากจะรู้เหลือเกินนี่เขาแถม ช้อนส้อม <laughs> เยิ้มๆใส่โต๊ะคอมกูเลยจ้านี่ทุกคนมันจะหน้าตามจะเป็นแบบนี้นี่เห็นปะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกุ้งดองนี่มันจะเป็นกุ้งแบบนี้เลยแกะมาให้แล้วยกเว้นหางนี่น้ำจิ้มจะเป็นสภาพอย่างนี้ นี่ รับสมัครตากล้องฮะเงินเดือน 9,000 <laughs> นี่ทุกคนเนี่ยเราจะเอามาใส่แบบนี้ไว้แล้วเราก็จะคนคือโอ้โหมันแบบสุดๆแล้วอ่ะกุ้งดองอ่ะทุกคน สิ่งที่กูอยากจะกินมาเนิ่นนาน ไอ้เหี้ยเผ็ดเดี๋ยวมาแป๊บนึง
Wait a minute.
ไอ้เหี้ยเผ็ดเดี๋ยวมาแป๊บนึง เฮ้ยกลับมาแล้วขอกินน้ำก่อนแล้วกันนะฮะ ไอ้เหี้ยเผ็ดเดี๋ยวมาแป๊บนึง สดชื่นโอเคไอ้เจ้าของดองเกาหลีนี่เว้ยทุกคนมันต้องมาพร้อมกับไอ้เจ้านี่มันคือสาหร่ายคือผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสาหร่ายเนี่ยเป็นอาหารที่เวลาเรากินเข้ากับของดองใช่ป่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตรเข้ากันอะนี่เราได้สาหร่ายมาเป็นแบบนี้จะเป็นเดี๋ยวขอลองกุ้งอีกสักตัวนะทุกคน ปั๊บนี่เลยดูกุ้ง หยดติ๋งติ๋งอ่ะหยดติ๋งติ๋งอ่ะเราก็จะใส่ในนี้ อู้น้ำลายแตกอ่ะ ก็มีตังค์อ่ะได้กิน <laughs> กินเลยอ๋อ ฮ่าฮ่า แม่เจ้าโคตรอร่อยติดแต่เนื้อเผ็ด <laughs> แค่นั้นแหละโคตรอร่อยอะไรติดฟันวะเนี่ย เรียบร้อยกับกุ้งดองนะฮะเราจะกินหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเรามาถึงพระเอกของคลิปเราดีกว่ามันก็คือแซลมอนดองไว้ทุกคนแซลมอนดองใช่เราจะมาลองดูนะว่าคนที่เกลียดแซลมอนอย่างผมเนี่ย นั่นแหละกูระเบิดแกะยากชิบหาย ไอ้เหี้ยคนขายมึงไก่ให้กูกินมั้ยเนี่ยมึงจะบ้าเลยมันเปิดยังไงวะเนี่ย เละ หกใส่โต๊ะกูอีก เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย แกะง่ายเฉยเลยว่ะนี่เลยเอาคุณลุกให้ดูก่อนนี่เลยทุกคนโอ้โหเยิ้มๆไม่เห็นอีก <laughs> อุ้ยพระเจ้าดูดิ อุ้ย แต่กูไม่ตื่นเต้นหรอกกูตื่นเต้นปลอมอย่างนั้นแหละมางั้นเดี๋ยวเรามารอหนึ่งชิ้นก่อนนะแซลมอนดองแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด กูคลุกเคล้าเลยเสียบไปฟ้าบ นี่ดูนี่ดู อ๋อ ดูยังไงมันก็ดูไม่น่าอร่อยอะทุกคน แต่กูไม่ตื่นเต้นหรอกตื่นเต้นปลอมเหมือนกันแหละซึ่งผมเป็นคนที่เกลียดแซลมอนมากมันดีๆอ่ะ อร่อย <laughs> มันกินกันไปได้ยังไงวะคือแบบบางคนผมกินแบบเห็นจับแซลมอนมาอย่างเงี้ย <coughs> แล้วแบบ <coughs> แป๊บนึงคือเข้าใจปะคือบางทีผมก็งงด้วยแบบบางคนแบบมีแซลมอนชิ้นใหญ่ใช่ไหมแล้วกัดกินแบบโอ้โหเหมือนอร่อยมากคือแบบพระเจ้านู่นนี่นั่นโน่นมันอร่อยขนาดนั้นเลยวะคือผมกินแซลมอนทีไรผมไม่เคยคิดว่ามันอร่อยเลยนะเว้ยมันหยะแหยงอ่ะไม่ได้กระแดะนะเว้ยผมรู้สึกว่าลาบดิบยังอร่อยกว่า <laughs> ไม่รู้นะอันนี้มันแล้วแต่ความคิดเห็นคนนะกูไม่เกี่ยวนะแล้วถ้าเกิดว่าเรากินแซลมอนโดยที่เราไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะ เอาแกหาความลำบากให้ตัวเอง <laughs> ผมจะลองกินแซลมอนโดยที่ไม่จิ้มไม่อะไรเลยแบบแซลมอนดองเพียวๆ กูว่าผมกลืนไม่ได้แน่เลยว่ะ one two อร่อยดิ <laughs> ไม่ผมกินไม่ได้ทุกคนแซลมอนอะไรมันก็ไม่อร่อยเว้ยสำหรับผมอ่ะแต่ถ้าเป็นกุ้งเนี่ยได้อยู่ใช่เป็นกุ้งอ่ะได้อยู่ก่อนเราจะจากกันนะฮะขอโซยกุ้งสักตัว <laughs> หิวอ่ะคนจริงต้องกินกุ้งทุกคนไหน กับแก้ม สุดมากสำหรับกุ้งดอง ดับเบิลวันส่วนแซลมอน ไปไหนก็ไป <laughs> โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวขอไปนั่งกินแซลมอนโอ้ไม่ใช่พูดผิดกุ้ง <laughs> ต่อแล้วโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ